กรณีที่ อบต.หรือเทศบาล ขอประเมินเพื่อรับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ เป็นเงินรางวัลประจำปีนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเงินโบนัสของท้องถิ่นเนี่ย ใน มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ เขาได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า คุณสมบัติของท้องถิ่นที่จะขอรับการประเมินเนี่ย จะต้องมีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการพัฒนาไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ก็คือในข้อบัญญัติงบประมาณจะต้องมีข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติเนี่ยจะต้องมีงบพัฒนาไม่น้อยกว่า10%ทีนี้ถ้าเกิดว่า สิ้นปีงบประมาณมีการเบิกจ่ายงบประมาณไม่ถึง10%เนี่ย จะถือว่าขาดคุณสมบัติในการขอรับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นหรือว่าเงินโบนัสหรือไม่นะครับล่าสุดเนี่ย ในการประชุม คณะกรรมการกจ.และกอบต.ครั้งที่ 8/2566 เขาได้มีการ พิจารณาเรื่องนี้นะครับก็คือ เป็นการพิจารณาอุทธรณ์การเบิกจ่ายเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีเงินมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลนะครับ โดยทั้งกเทศบาลและกอบต.เนี่ยเขาได้มีความเห็นดังนี้นะครับว่าการกำหนดมาตรฐานทั่วไปนะครับการกำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข วิธีการกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี พุทธศักราช 2558 ลงวันที่ 29 มกราคมปี 58 ในข้อ 4 ในข้อ 4 1.1.1 วงเล็บ 3 เนี่ยเป็นคุณสมบัติและเงื่อนไขเบื้องต้นของท้องถิ่นในการขอรับการประเมิน นะครับซึ่งมีการกำหนดว่ามีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการพัฒนาไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ขอรับการประเมินนะครับ ซึ่งตามประกาศฉบับดังกล่าวมีความหมายว่าในปีที่ขอรับการประเมินนั้น ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาล จะต้องมีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยอยู่ใน เทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติ ไม่น้อยกว่า10%นะครับไม่น้อยกว่า10%กำหนดเอาไว้เป็นเงื่อนไข และถ้าหากมีการโอนลดโอนเพิ่มเมื่อสิ้นปีงบประมาณท้องถิ่นนั้นจะต้องมีงบประมาณเพื่อการพัฒนาหรืองบลงทุนไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สำหรับการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเพื่อการพัฒนา การเบิกจ่ายจริงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คุณสมบัติตามเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ย การเบิกจ่ายจริงไม่ใช่คุณสมบัติและเงื่อนไขเบื้องต้น ในการขอรับการประเมิน เพื่อรับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นนะครับ เนื่องจากว่าท้องถิ่นที่ขอรับการประเมินจะถูกประเมินในส่วนของการบริหารงบประมาณรายจ่ายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามที่กำหนดไว้ในแบบประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการปฏิบัติ เพื่อเสนอขอรับเงินรางวัลประจำปี สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แบบประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการหรือคอทีมหรือแบบประเมินประสิทธิภาพของท้องถิ่น LPA ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในปัจจุบันนะครับทั้งนี้เนี่ย ท้องถิ่นที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินประโยชน์ตอบแทน หรือเงินโบนัสเนี่ยนะครับจะต้องมีผลการประเมินตั้งแต่ระดับคะแนนเนี่ย75คะแนนขึ้นไป ดังนั้นท้องถิ่นจึงมีคุณสมบัติตามประกาศ เรื่อง มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นปี 2558 ข้อสรุปนะครับสรุปก็คือ ตอนสิ้นปีงบประมาณ นะครับตอนสิ้นปีงบประมาณเนี่ยหากในเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี มีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการพัฒนาไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ขอรับการประเมิน หลังจากการโอนลดหรือโอนเพิ่มแล้ว ถือว่ามีคุณสมบัติได้รับเงินรางวัลประจำปีโดยไม่ต้องพิจารณาผลเบิกจ่ายนะครับไม่ต้องพิจารณาผลเบิกจ่ายแต่ในข้อบัญญัตินั้นมีตั้งเอาไว้ไม่น้อยกว่า10%ทั้งนี้จะต้องพิจารณาหรือคำนึงถึง กรณีที่ท้องถิ่นดำเนินการแล้วเกิดความประหยัดหรือว่ามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลแต่มิใช่การโอนหรือเปลี่ยนแปลงงบประมาณเพื่อไปดำเนินการอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูตรงผลการเบิกจ่ายนะครับ หากข้อบัญญัติเทศบัญญัติมีงบประมาณเพื่อการพัฒนาไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ขอรับการประเมินดูแค่ตรงนั้นนะครับไม่ได้ดูผลการเบิกจ่ายนะครับ